สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะท่านผู้ชม ผู้ติดตามผู้มีเกียรติที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะวันนี้ผมอยู่กับผมนะครับหมัดทอโต้และทีมงานนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถกระบะสี่ประตูพร้อมกับหลังคาแคลรี่บอยนะครับเป็นรถกระบะ Toyota Revo คันนี้ปี สองพัน สิบแปด นะครับใครอยากได้รถสี่ประตูนะครับพร้อมกับหลังคาแคลรี่บอยไปใช้งานคันนี้แนะนำนะครับ
อันนี้ภาพบรรยากาศ
Toyota Revo นะครับปี สองพันสิบแปด คันนี้
งาน
ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องยนต์
เรานะคะ
สองจุดสี่ อี นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสน
ภาพบรรยากาศสดๆนะคะการทำคลิปนะคะ
สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับราคา
ท็อปเซลของเรานะ
สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะก็
ท็อปเซลของเราเดือนนี้ปล่อยไปแล้ว
ผ่อนอยู่ประมาณ
พันนะคะ
แปดพัน นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับรายละเอียดคันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นรถมือเดียวรถหน่วยงานปลดระวางมา มีหลังคาแคลรี่บอยนะครับ เอาไว้สำหรับใช้งานนะครับ หรือว่าใช้ในครอบครัวก็ได้นะ เพราะว่าได้เป็นกระบะสี่ประตูนะครับ รายละเอียดนะครับ ตัวโฉมนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวโฉมรีโวปี สิบแปด เกียร์ธรรมดานะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าหลอดไส้นะครับ ทะเบียนคันนี้ หนึ่งหกสามสาม กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำช่องดักลมสีดำแบบนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กแท้เดิม ตรงรุ่นตรงปีนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ขนาดนะครับ สิบหก นิ้วนะครับ ล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รายละเอียดซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆ รถสวยนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อไม่มีผุไม่มีพังนะครับ รายละเอียดสวยๆเลยนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ บริเวณกระจกมองข้างชุดแต่งโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยว ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ กระจกได้เป็นกระจกแท้เดิม กระจกแท้เดิมนะครับ มือเปิดประตูนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ได้เป็นโครเมียมหมดเลย นี่เลยผมเปิดแบบนี้เลย เปิดเหมือนสืบเลยนะ เปิดเหมือนสืบเลย สืบเขาเปิดประตูแบบนี้แหละนะครับอ่ะ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ถือว่า กว้างพอสมควรนะครับ แต่ว่าตัวเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ เดินด้วยด้ายขาวตะเข็บเดียว เกียร์เป็นเกียร์กระปุกหรือเกียร์ manual นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะ ถุงคงถุงเกียร์สภาพสวยนะครับ โหมดขับขี่ก็จะมีสองโหมดนะฮะ มีโหมดประหยัดก็คือโหมด Eco นะครับ แล้วก็ตัวนี้ Power Mode นะ ก็สามารถเลือกขับขี่นะครับ ได้สอง step นะครับ ในส่วนของตัวคอนโซล นะครับ ก็จะเป็นคอนโซลดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับ มีจอมาให้เรียบร้อย เป็นจอแท้เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ภายนอกโดยสารคันนี้ก็จริงๆ ตรงนี้มันสามารถเก็บนะครับเครื่องดื่มนะที่รักษาความเย็นไว้ได้ นะครับ แต่เราต้องเปิดแอร์นะนะเปิดแอร์นะครับ มีเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อย กระทิงแดงลิโพนะครับ แบรนด์เบิร์นอะไรก็แล้วแต่น้ำทงน้ำท่อม ก็ใส่ได้นะนะครับ ใส่ได้แล้วก็ปิดนะครับ สามารถเก็บ นะครับอุณหภูมิความเย็นได้นะเวลาเรา ดื่มหรือทานเนี่ยนะจะได้รู้สึกสดชื่นนะเวลาเครื่องดื่มเย็นๆเวลามันได้ดื่มแล้วก็รู้สึกสดชื่นก็ถือว่าดีนะครับ ตัวเก๊ะ นะก็สมุงสมุงอ่าสมุดเล่มอ่าบุ๊กคู่มือการใช้ต่างๆก็อยู่ครบ นะครับนี่เลย อันนี้น่าจะเป็น อ่าของหน่วยงานเก่านะที่เขามีการตรวจเช็ครถนี่เห็นไหม นะครับมีการตรวจเช็ครถใช้รถนะครับนี่เลย นะครับนะเป็นรถของหน่วยงานเก่านะครับรถมือเดียวจริงๆคันนี้รถหน่วยงานจริงเอกสารต่างๆอยู่ครบนะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะก็ถือว่าค่อนข้างสะอาดสะอ้านคันนี้ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโล นะครับได้รถปีสิบแปดราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน กระบะสี่ประตูพร้อมหลังคาแคดดี้บอยแบบนี้นะครับสภาพสวยนะครับแล้วก็บริเวณซอกแก้มต่างๆก็ ซอกเดิมแก้มเดิมหัวลงหัวรถต่างๆเดิมๆรวมถึงตัวแผงประตูนะครับก็เป็นแผงประตูสีดำนะครับตัดด้วยสีบรอนซ์มือเปิดนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะบริเวณที่เท้าแขนพักแขนก็จะเป็นสีดำเป็นโนแบ็กนะครับ กระจกแท้เดิมบานหน้าคันนี้กระจกแท้เดิมทั้งคันนะครับมาดูห้องโดยสารด้านหลัง นะครับห้องโดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าแบบนี้ นะครับเบาะผ้าเป็นเบาะผ้าดำเดินด้วยด้ายขาวนะครับเบาะสวยนะแผงประตูประตูต่างๆสภาพสวยกริบเลยนะครับหลังโค้งหลังคา สะอาดสะอ้านนะครับนี่เลยนะครับนี่เลยนะแผงประตูแผงประตูต่างๆนะครับตัวกระบะก็ได้เป็นกระบะเดิม นะกระบะเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะครับตัวทงตัวถังนะครับตัวเหลี่ยมตัวสัน คมชัดนะเหลี่ยมสันคมชัดสวยงาม นะครับตัวล้อได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมขนาด สิบหก นิ้ว ยางก็เป็นยางยี่ห้อดีนะครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็บริเวณซุ้มล้อแคสทรงแคสซีเนี่ยนะครับดูได้เลยว่าแคสซีเดิมสวย ไม่มีตัดต่อนะครับซุ้มลงซุ้มล้อไม่มีผุนะมาพร้อมกับยางอะไหล่ด้านหลังนะครับนี่เลยสภาพสวยกริบเลยนะตัวถัง นะครับบางๆนะครับมาดูบริเวณด้านหลังคันนี้ ใส่หลังคาแคดดี้บอยมาให้นะครับใส่หลังคาแคดดี้บอยมาให้มือเปิดเป็นโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายขาวแดงนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยไฟหรี่ไฟเบรกนะครับเป็นหลอดไส้หมดเลยแต่ว่าสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับสำหรับตัว นะครับไฟด้านท้ายนะครับไม่มีแตกนะครับ ภายนอกโดยสารด้านด้านท้ายนะก็เป็นหลังคา อ่าแคดดี้บอยแบบนี้ นะครับเป็นหลังคาแคดดี้บอยแบบนี้อ่าสภาพด้านในสวยนะครับแม็กไลเนอร์แท้เดิมตรงรุ่นของ Toyota สภาพแม็กไลเนอร์ยังสวยเลยนะครับนี่ก็คือตัวโครงสร้างตัวรายละเอียดนะครับของ Toyota Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด นะคันนี้ราคา ส สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยผ่อน แปดพัน พร้อมกับหลังคาแคลรี่บอยอันนี้คือลงเล่มให้เรียบร้อยแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะครับหลังคาแคลรี่บอยอยากให้ถอดออกนะแล้วก็อยากให้แจ้งเป็นรถกระบะสี่ประตูธรรมดาก็สามารถทำให้ได้นะฮะไม่ใช่ปัญหาเลย นะครับตัวโครงสร้างตัวเหลี่ยมตัวสันเดิมสวยแล้วก็บริเวณช่วงล่างให้ดูนะครับว่าแคสตรงแคสซีเส้นเดิมเส้นเดียวไม่มีตัดต่อแล้วก็ซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆนะครับไม่มีผุเลยนะซุ้มล้อเดิมสวยยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นนะครับเป็นยางมียี่ห้อยางดีเลยนะครับตัวบริเวณล้อขอบต่างๆนะครับไม่มีรอยขูดรอยมุดนะครับรอยรูดมาเลยสภาพก็ถือว่าเดิมสวยนะครับได้เป็นล้อแท้เดิมแข็งแรงแน่นอน นะครับตัวโครงสร้าง นะครับบางๆนะครับตัวโครงสร้างบางๆตะเข็บเม็ดอาร์ตสปอร์ตเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเดิมๆสวยๆนะครับนะ แล้วก็ตัวกระจกนะครับแท้เดิมกระจกแท้เดิมนะครับกระจกแท้เดิมนะครับแล้วก็สภาพภายในนี่เปิดแบบสื่อ นะฮะนี่เลย นะฮะเบาะห้องโดยสาร นะครับก็ก็ถือว่านั่งสบายเพราะว่าผมชอบ Toyota ก็คือห้องโดยสารด้านหลังเนี่ย เบาะเนี่ยเขาปรับองศาให้มันเอียงอยู่เนี่ย นะครับเวลาเรานั่งเนี่ยนะมันก็รู้สึกสบายเนาะมันไม่ได้นั่งหลังตรงเลยนะสรีระการนั่งองศาการนั่งก็ถือว่าดีนะครับห้องโดยสารด้านหลังก็ เป็นรถสี่ประตูก็ถือว่ากว้างในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะก็ก็ใช้งานได้ในครอบครัวนะครับหรือว่าจะใช้ต่อยอดอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เพราะว่าคันนี้เป็นกระบะสี่ประตูพร้อมกับนะครับกระบะด้านท้ายนะมีหลังคาแคลรี่บอยหลังโครงหลังคาผ้าหลังคาสภาพสวยสะอาดแล้วก็คอนโซลกลางก็จะมี อ่านะครับที่เท้าแขนวางแขนนะครับมีที่วางแก้วได้สองใบ นะครับเบาะด้านลงด้านหลังก็ไม่มีขาดไม่มีปลิ้นนะสภาพสวยกริบเลย นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อน แปดพัน รถมือเดียวคันนี้รถหน่วยงานปลดระวางมากล้าการันตีตัวโครงสร้างนะครับโครงสร้างเครื่องเกียร์ช่วงล่าง สเต็ปแค่เนี้ยนะก็ก็ถือว่า การันตีได้แล้วนะสำหรับรถนะการันตีไม่มีเรื่องชนหนักอย่างแน่นอนนะครับบริเวณซอกต่างๆก็เดิมหัวนงหัวน็อตนะครับเดิมๆสวยๆเลย นะครับไม่มีแกะไม่มีเก่า นะครับแผงประตู สวยเดิมนะครับเป็นอ่านะครับชิ้นดำนะครับตัดด้วยลายผ้าแล้วก็บริเวณขอบก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินกระจกและเป็นกระจกแท้เดิมทั้งคันรวมถึงกระจกบานหลังด้วย นะครับ ดูห้องโดยสารนะครับนี่เลย ปี สองพันสิบแปด นะอ่ะผมสตาร์ทเครื่องเลยดีกว่า เห็นไหมฮะอ่ะดูไฟสถานะของตัวรถนะฮะ เห็นไหมครับขึ้นทุกจุดเลยนะของไฟ เอ บี เอส นะครับไฟตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เบรกมือนะครับตัวเครื่องหมายตกใจ นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ อ่าเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ เจ็ดพันกว่าโลนะสตาร์ทเครื่องเดียวติดเลย นะฮะสตาร์ทเครื่องเดียวติดเลยนะครับนะสำหรับ Toyota Revo โฉมนี้ก็จะต้อง เหยียบคันเร่งให้สุดก่อนแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multi นะก็สามารถควบคุม นะบลูทูธได้รับโทรศัพท์ได้มือถือได้นะก็ควบคุมตามจุดต่างๆได้นะครับนี่เลยสำหรับพวงมาลัยก็เป็นแบบ นะครับ จะสามก้านหรือสี่ก้านก็แล้วแต่นะเรียกยังไงก็แต่ผมเรียกสามก้านนะครับนี่เลยก็จะมีช่องเว้าแบบนี้นี่เอาไว้สำหรับจับเท่ๆตึงๆนะนะขับมือเดียวอย่างนี้อ้อเป็นไงนะครับก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนถนัดนะสำหรับ การขับขี่นะแต่ว่าสภาพพวงมาลัยให้ดูว่าสภาพพวงมาลัยเดิม ตัวนงตัวหนังเนี่ยไม่มีขาดไม่มีเปื่อย นะครับพวงมาลัยเดิมสวยนะครับแล้วก็ได้เป็นพวงมาลัยแท้เดิมหนังแท้เดิมนะไม่ได้มีการหุ้มใหม่ถ้าหุ้มใหม่นะครับตัวหนังพวงมาลัย ระหว่างแท้กับเดิมเนี่ยคือดูตาเปล่ารู้เลยนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยก็กระชับสวยนะฮะนี่เลยนะครับไม่มีหละหลวมนะครับรวมถึงตัวซอกเซิร์กต่างๆนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับแอร์ก็เป็นแอร์ระบบ manual นะครับความเย็น manual อ่าทิศทางของแอร์ก็เป็น manual นะครับแล้วก็เครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่นวิทยุนะครับจากโรงงานเลยจากโรงงานเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็รัดอ่ารับล็อกนะครับสัญญาณวิทยุได้หกสถานี นะครับนี่เลยนะเครื่องทรงเครื่องเสียงก็ใช้ได้ปกติ นะครับนี่เลยแล้วก็เป็นเครื่องเสียงที่ อ่าสามารถพอฟังได้เลยนะฮะนี่เลยเสาองค์เสาเอนะแผงประตูนะครับม่านบังลมบังแดดก็สภาพสวย นะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือจะให้ผมหมัดทอโต้ดูแลเป็นพิเศษก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับอยากให้คุณหมัดดูแลนะหรือว่าอยากปรึกษาคุณหมัดเรื่องเคสเรื่องอาชีพเรื่องเงินดาวนะครับก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับวันนี้ผมหมัดทอโต้ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยแล้วก็ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านเลยที่น่ารักและกดติดตามเพจของบริษัททอโต้นะครับก็ เดือนหน้าเดือนนี้อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วเดือนหน้าก็จะเข้าเดือนมีนา ก็ เห็นเขาบอกว่าว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเริ่มเข้าฤดูร้อนเข้าฤดูร้อนแบบเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแล้วบ้านเรามันร้อนแล้วด้วยนะครับใครหากระบะผ่อนประมาณนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะหรือว่าจะเป็นรถเก๋งเราเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ สามพัน นะครับกระบะมีเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน อยากดูคันไหนชอบคันไหนถูกใจคันนี้นะครับ Toyota Revo โก้จะตายปี สองพันสิบแปด นะครับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสี่รถหน่วยงานมือเดียวนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยวันนี้ผมมาทอโต้ต้องขอตัวอะไรนะต้องขอตัวนะครับไปก่อนเลยวันนี้สวัสดีครับ
อ้าวพี่หมัดนะครับพี่พี่หมัดครับ หน้าหน้าฝนเดือนไหน